สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ป๊าด หยัง กำลังว่าสิออกมาเอาปลา สิมาเอาปลาที่เฮาเฮ็ดไว้ ที่เฮาเฮ็ดไว้ สิเอาไป สิมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แล้วก็สิเอาไปเฮ็ดหยังฮู้บ่พี่น้อง สิเอาปลาไปอบจ้ะ ไปเข้าเตาอบ เบิ่งแหน่ พอออกมาข้างนอก เบิ่ง เบิ่งพุ้นน่ะ เอ้ย หิมะมาอีกแล้ว หิมะ พ่อแม่พี่น้องจ้า หิมะมาอีกแล้วค่ะ พุ้นน่ะ ว่าสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกไม้แม่ย่า อุ้ย จ้ะ ลมก็แฮง หิมะก็มานี่ แม่ย่าซื้อต้นไม้มาฝากเด้อจ้ะเด้อ ต้นไม้จากแม่ย่าจ้ะ นี่ก็สิเอาตั้งไว้จังซี่แหละ แต่ว่าก็หลบๆ แน่ว่าจักว่าหิมะจักว่าฝนเนาะ แล้วก็นี่ดอกไม้ อุ้ย เอาหลบๆ เพิ่นเบิ่ง เอาถ่ายแน่ เพิ่นสิได้เห็น เพิ่นสิเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นซื้อมาฝาก ลืมถ่ายพ่อแม่พี่น้องจ้า แม่ย่าซื้อมาฝาก เพราะว่าฝากมาให้ แฟนไปหาแม่ย่า แม่ย่าฝากมาให้ สิพามาเบิ่งปลา หิมะก็มา โอ้ย จักว่าหิมะ จักว่าลูกเห็บละจ้ะ นี่ มาดามเฮ็ดไว้จังซี่เลย งุ้มไว้ นี่จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ ปลาที่เฮาหมักไว้เนาะ นี่ เหยียบไว้ ไปพ่อแม่พี่น้อง มาดามสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปอบเด้อบัดนี้เด้อ นี่ สองมื้อสามมื้อแล้ว เดี๋ยวเฮามาอบกันนะจ๊ะเนาะ มาอบกันจ้า ไป หิมะนี่มาได้ทุกฤดูกาลอีหลีเนาะ พุ้นน่ะ ขาวจูนพูนพุ้นน่ะ กำลังลงพุ้นน่ะ อุ้ย หนาว ไปพี่น้องเข้าบ้าน มาเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องจ้า มาจัดการกันเลย นี่ปลาเฮา <laughs> กะสิประมาณห้ารอบเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง ห้ารอบนั่นแหละถึงจะเสร็จเนาะ คิดว่านะ รอบนึงมันก็ได้อยู่ประมาณ 30 กว่าโต เอ้ย แม่นอยู่ดอก 30 กว่าโต 30 โต จังซี่เลย ฉุกละหุกแน่เด้อพี่น้อง บ่มีคนถือกล้องให้จ้ะ มันก็จะฉุกละหุกนิดนึง ไม่มีคนถือกล้องให้มาดาม บ่ได้ตากยากอิหยังดอก แต่ก็อยากเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งสีสันว่าลาวเป็นจั่งใด ตากใส่เตาอบจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่มีแนวตากเนาะ <laughs> หมักแบบหวานเนาะจ้ะเนาะ ความจริงมันก็สิบ่ได้เฮ็ด ก็สิเฮ็ดดีกว่านี้อยู่ ถ้ามีคนถือกล้องให้ บ่มีจ้ะ ไม่อยากรบกวนใคร ลูกก็อยู่เฮือนอยู่ แต่ก็บ่อยากรบกวนเพิ่น ลูกเฮ็ดงานเมื่อยแล้ว อีกอย่างหนึ่งเป็นปลา โอ้ย เฮ้ย เก็บขึ้นมา ตาก นี่ เฮาก็เรียงเรียงกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เรียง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  มันก็สิได้แถวละสอง สี่ หก ได้แถวละแปดโต แม่น แถวละแปด แปดสี่ 32 ถูกต้อง จ้ะ นี่รอบแรกนะคะ มาเบิ่งกันว่ามันได้จักรอบเนาะพี่น้อง ลุ้นนำกันเด้อจ้ะเด้อ ขออนุญาตวางทับเจ้าหน่อยเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถูกต้อง ได้ชั้นละแปด เห็นบ่ ชั้นละแปดตัว เฮาก็หยิบมาจั่งซี้ก็ได้ตัวเนาะ หยิบมาทีละสี่ หนึ่งตัว สองตัว ถ้ามีชั้นตากสองชั้นก็สิดีอยู่ สามตัว สี่ตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นั่น หล่นอีกแล้ว จ้ะ ก็ไม่ยากหรอกเนาะ ง่ายๆ โอเค เรียบร้อย เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นได้ด้วยกันนะจ๊ะ นี่ ก็สิประมาณเกือบชั่วโมงคือกันเด้อ แต่ละรอบตากเนาะจ้ะเนาะ นี่ มาดามก็สิดันเข้าไปเลย แล้ววิธีการตากของมาดามบ่ได้ยาก พ่อแม่จ้ะ ไม่ยาก ไม่ยาก ไม่ยากค่ะ ปิดไว้จั่งซี้แม่นบ่ แต่ว่าสิหาผ้ามาฮองไว้คือเก่า คือว่าบ่ปิดทั้งเบิดนะแหม เฮ็ดฮูให้ลมเพิ่นออกได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ เฮาเอาผ้าดันไว้จั่งซี้ ให้ลมเพิ่นแบบว่า ให้มีช่องลมจักหน่อยหนึ่ง ให้ลมได้ออก เห็นไหมพี่น้อง คือกันกับพัดลมตาก คือกันกับเฮาตากข้างนอกจั่งซี้แหมจ้ะ นี่ล่ะ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน ว่าสีสันแล้วสิน่ากินขนาดใดเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ มีงาด้วย มีงาด้วย แบบหวานเนาะ นี่เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง 20 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ นี่สีสันงามบ่จ้ะ พี่น้องจ๋า มาเฮามากลับกันเนาะจ้ะเนาะ สองคนพ่อลูก พ่อเพิ่นกลับมาแล้ว เพิ่นคุยกัน เอาบักหล่าถือกล่องให้แม่ดู แม่สิกลับ ถือที่ยาวมือก่อนเด้อ กลับ
ว่า
ว่าสิถ่ายให้เบิ่ง อันถ่ายให้เบิ่งรอบเดียวนี่ล่ะ ต้น มันสิได้เฮ็ดอีกหลายรอบอยู่ คือสิบ่ถ่ายทุกรอบดอกจ้ะ สีสันเป็นตาแซ่บเด้ เพราะเฮา โอเค อันนี้แม่ใส่งาด้วย แล้วก็แบบหวานนะลูก แบบหวาน แม่เฮ็ดแบบหวาน
ปลาหวาน
เออ ปลาหวาน
นี่คือสิแม่นเนาะ
หวานหน่อยๆ บ่ได้หวานหลายดอก
ปลาหวานมันต้องแผ่ออกนะแม่
มื้อมันอันนี้เฮาก็บ่ได้แผ่แล้ว ขี้คร้านแผ่ คันแผ่มันก็บ่แล้วง่ายแหละ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง เป็นไงคะตาแสบเนาะลูกเนาะไปเดี๋ยวเราอบต่อให้มันแห้งอีกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ อบต่อจ้ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงตอนแล้วมาเก็บ กันว่าจะสิเป็น ตาแสบแล้วล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องจ้ะสิพามาเก็บแล้วเด้อ แห้งเสร็จเรียบร้อยให้เพิ่นเบิ่งในลูกเป็นไดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ถ่ายรูปนั่นเลยลูกเนาะ ถ่ายรูปปลาบ่แม่นถ่ายรูปแม่
อืม
เออถ่ายเลยลูกถ่าย มาให้แม่ถ่าย นี่มันต้องอย่างนี้สวยงามมาก มา
Weil
เก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวสิพาไปทอดกินเดี๋ยวจ้ะพี่น้องเดี๋ยวทอดชิมให้ดูเลยจ้าว่าเดี๋ยวจะให้สองพ่อลูกนี่แหละซิมเป็นหนูทดลองยาว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ เนาะ นี่จ้ะ เราไม่เอาแห้งมากเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเนื้อให้ง่ำ <laughs> มันกรอบคือกันกรอบไปน้ำกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ กรอบไปเลยค่ะ นี่ โอเคค่ะ นี่พี่น้องจ้ะ เรียบร้อยแล้วนี่แหละเด้อ เฮ็ดเสร็จแล้วก็มักเสร็จแล้วก็พามาตากนี่จ้ะ สีสันเป็นตาแสบเดี๋ยวจังหน่อยสิพาทอดกินเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวเอาอันไม้ลงอบก่อนจ้ะ จ้าพี่น้องจ้าหนวกหูจักหน่อยเนี่ยเด้ออันนี้ก็เป็นอิหยังหูบ่จ้ะอันนี้แพทย์สิผัดไก่ใส่อันนั้นพริกเผาแล้วก็ใส่พริกหยวกพริกหยวกนี่ก็แม่เพื่อนสาวให้มาแล้วก็ ผักกวางตุ้งของเฮานี่เองจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปรุงแล้วเรียบร้อยใส่ผักก็คือว่าเป็นผัดให้น้องบอลเพิ่นเขาเจ้ากำลังเบิ่งโทรทัศน์กันอยู่เสียงดังจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อมาแพทย์ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาทอดปลา ทอดปลาเลยจ้ะ ทอดพอกินทอดให้ซิมทอดซิมเบิ่งซื่อๆ
Body L.
สามโต ทอดสามโตซิมเบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยอย่ากระเด็นคักหลายผ่อนไฟลงไปกระเด็นพ่อพี่น้อง อ้าว กระเด็นใส่มือแฟด กระเด็นกระดอนจนได้ปิดก่อนพ่อแม่พี่น้องนี่จ้ะ <laughs> แล้วกระเด็นว่าอันแพทอันนี้ค่ายากนะพัดอันนั้นไฟแห้งโพดจ้ะเดี๋ยวมาซิมน้ำกันเดี๋ยวจะได้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เสียงดังนิดนึงเอาเพิ่นผ่อนเสียงลงแล้วแฟนแพทเพิ่นเห็นแพทเป่านี่คลิป เขาเจ้าเบิ่งประกวดเพลงกันจ้ะมันเป็นมาทุกอาทิตย์นะจ๊ะเนาะ บักลาเรียบร้อยแล้วได้นี่ลูกแต่ว่ารอข้าวแป๊บนึงเด้อ รอข้าวแป๊บนึงลูก พี่น้องน่ากินบ่คะเบิ่งจิล่ะ น่ากินไหมคะ อันนี้ผัดพริกเผาใส่พริกหยวกพริกเผาไก่ใส่พริกหยวกใส่อัน ผักกวางตุ้งเว้าก็บ่ออกพ่อแม่พี่น้องจ๋า เรียบร้อยแล้วจ้ะผัดให้ผู้บ่าวแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าน่ากินไหมคะ แซ่บๆเนาะจ้ะเนาะ ปิดเลย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอข้าวสุก รอข้าวสุก เห็นบ่อันผักกวางตุ้งน่ะมันเฮ็ดได้หลากหลายเมนูเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง แต่แซ่บผักป่าเดี๋ยวมาซิมกันเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวพามาซิมจ้ะ ให้เพิ่นอันนี้จักหน่อยก่อนพ่อแม่พี่น้องจ๋า
สวัสดีครับ
<laughs> คนทดลองมาแล้ว Vil du prøve fisk วะ Ja, vil du prøve? Kom her også. Der er det mig med. Ui. ซิมเนี่ยลูกอันนี้รสชาติใหม่ Nu smag ja. Jeg laver anderledes for sidste gang.
เบอร์
เป็นไง มีรสชาติเป็นไงเนี่ยแฮสเกตเอาให้ผู้
Ja.
บ่าวซิมนะ
Der er ikke nogen sød, men det er.
มันบ่หวานบ่
No.
Ikke varm.
Lidt Nu smag ja. รสชาติใหม่แพทวะ Bedre end sidste gang วะ อันใดก็แซ่บเบิดนั่นล่ะเจ้านะ
Nej, genau, ja.
เนี่ยเอาพ่อแม่พี่น้องการันตีแหละบักหลานบ่หวานบ่แพทซิมเนี่ย หวานได้หน่อยนึงเนาะ
Nej.
ไม่หวานเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ เอา
Hvem er det? Hvem er det?
เว้มเร่งอ่ะ
Hvem er det?
อ้าวพี่ปียาย
Kalang?
เก็บยายฟิล์ม <laughs> พี่ปีโทรมา
Det er Langskov, hva'? Kalang.
<laughs> เอาซ้ำนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีครับนะบักละ
Hvad laver?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Langskov.
แซ่บบ่
ครับ
<laughs> แพทกำลังถ่ายคลิปอยู่แพทเลยบ่ได้รับ แซ่บแซ่บแซ่บคุยได้คุยได้จ้ะซ้ำเนี่ยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีจ้าหลังนั้นจุ๊บๆสวัสดีจ้า